สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเช่นเดิมนะครับวันอาทิตย์นะครับที่หกก็เวลาสายๆนะครับผม วันนี้ผมก็มีชุดอาหารนะครับ มา ให้ลูกค้าชมนะครับมาเสนอหรือว่าเอามายั่วนั่นเอง <laughs> เอามายั่วนะครับเอามายั่วนั่นเองนะครับ ก็ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดไม้พยุงนะครับทั้งชุดเลยนะครับ มีเก้าอี้หกตัวนะครับผมเก้าอี้หกตัว โต๊ะก็เป็นก็คือเป็นไม้พยุงล้วนทั้งชุดเลยไม่มีชิงชันหรือว่าไม่มีประดู่ผสมเลยนะครับ ชุดนี้ ตัวโต๊ะนะครับกว้างเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ กว้างแปดสิบเจ็ดนะครับตัวโต๊ะกว้างแปดสิบเจ็ดแล้วก็ยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ไม้หน้าท็อปครับเป็นไม้สี่แผ่น และตัวเก้าอี้นะครับเก้าอี้พื้นก็จะเป็นไม้สองแผ่นนะครับสวยๆแบบนี้ชุดนี้จะเป็นไม้ ไม้เก่านะครับไม้แห้งเลยนะครับผม ตัวข้าวข้างล่างนะครับตัวคานข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นไม้พยุงทั้งหมดเลยนะครับ ไม้แห้งดำสวยมากครับเป็นพยุงดำนะครับ สนนราคาชุดนี้อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนอกสนใจนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมให้ดูลายข้างๆนะครับลายเขาลายลายสวยมากครับเนี่ยครับ วิดีโอจะถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับวิดีโอจะเหมือนเบอร์เบอร์ครับ แต่ก็ความสวยก็ยังออกมาได้ขนาดนี้นะครับผม ลายสวยมากนะครับ ตัวนี้จะทำสี่ด้านไว้นะครับผม หนึ่งชุดมีเก้าอี้หกตัวนะครับผมมีเก้าอี้หกตัว สำหรับท่านที่สนอกสนใจนะครับหาชุดกำลังน่ารักน่ารักนะครับตั้งรับประทานอาหารในบ้านหรือว่าเอาไว้สะสมนะครับชุดนี้ก็เป็นอีกชุดนะครับที่ผมคิดว่า สวยนะครับสวยไม่แพ้ชุดอื่นๆที่เคยผ่านมือมาเลยนะครับผม เนี่ยครับ ลายไม้ค่อนข้างสวยค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีสีดำนะครับสลับเหลืองนะครับ ก็คือไม้พยุงจริงๆหลายท่านนะครับจะชอบจะชอบแก่นดำๆนะครับผมจะชอบแก่นดำๆแต่สำหรับผมนะครับสำหรับตัวพ่อค้านะครับอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับชอบใครชอบมัน สำหรับผมนะครับผมจะชอบแบบเนี้ย ก็คือดำๆแล้วก็มีติดเหลืองๆแบบนี้ครับติดกระพี้เหลืองๆแบบนี้ครับมันมันเป็นเสน่ห์มันมันดึงดูดมากเลยครับ ก็คือมองแล้วมันแบบ มันดูเป็นศิลปะครับผม ดูแล้วมันเป็นศิลปะนะครับ สวยครับชุดนี้สวยสวยสวยมากครับ สวยมากครับ ก็เท่านี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวนำเสนอชุดเดียวก่อนนะครับผม จริงๆสินค้าที่ร้านนะครับ มีหลายอย่างนะครับ นี่ก็พยุงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ที่นั่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับผม มีตั่งก็มีครับ เอ่อเป็นอะไรอะแคร่นะครับ เตียงนอนนะครับ ประมาณสามฟุตครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็พยุงล้วนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โต๊ะเมืองโต๊ะหมู่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะชวนมาเที่ยวที่ร้านนะครับ มาเที่ยวชมสินค้าที่ร้านนะครับ ก็จะมีไม้สักไม้ประดู่มะค่านะครับ พยุงชิงชันนะครับ ก็จะมีแต่ไม้ชั้นนำนะครับ ไม้ชั้นนำแล้วก็ไม้ที่นิยมในประเทศเรานะครับ แล้วก็อย่างพยุงนี่ก็นิยมในประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ครับ ก็ยังไงก็ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมกันนะครับ หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ชุดนี้ก็ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งถึงที่นะครับผม ครับ สวัสดีครับ